บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาสวนยามเช้าๆเนาะเพื่อนๆเนาะ หอมแบงข่อยก็กำลังขึ้นงามพี่น้อง อดถ่ายมาอวดพี่อวดน้องบ่ได้เนาะ กำลังงามเนาะหอมแบงหอมแบง หอมต้นหอมแบบใส่ต้มยำอะพี่น้องเนาะบ้านข่อยเขาเอิ้นหอมแบงหรือว่าผักบัวเลยอิหยังประมาณนี้เนาะ พัน พันเอียงก็ล่ะพันลพบุรีเอ้ย <laughs> จำชื่อพันธุ์บ่ได้และล่ะเพื่อนๆเนาะพันธุ์ลับแลเออเออเออลับแลเนาะ บักถั่วฝักยาวเนาะเนี่ยพุ่มเดียวพี่น้องเนาะเกิดเองเนาะข่อยบ่ได้ปลูกเนาะพุ่มนี้ดกอีหลีพี่น้องเนาะดกจนอ่อนจนเอ็นเนาะถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวเนาะ ถั่วฝักยาวสีม่วงสีม่วง งามคักพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นไดแมงรักเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นต้นหอมหัวหอมเนี่ยพี่น้องเนาะข่อยลองปลูกนอกฤดูกาลเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิเป็นหัวบ่เนาะเพิ่นก็งามพี่น้องเนาะเบิ่งดูต้นอวบต้น อัวเนาะงามงามงามพี่น้องเนาะอันนี้ฝั่งนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดบ่ค่อยงามปานใดแต่ก็กำลังเริ่มกระดึบกระดึบขึ้นเนาะแต่ว่าฝั่งนั้นน่ะโอ้งามพี่น้องเนาะแล้วก็กระเทียมเนาะ กระเทียมก็ใหญ่แล้วพี่น้องเนาะกระเทียมนี่ข่อยลองปลูกนอกฤดูกาลเนาะ ทางพุ่นสิเป็นบักเขือเนาะ เป็นบักเขือบักเขือ บักเขือทางนี้ก็สิเป็นผักชีเพิ่นก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะพี่น้อง ข่อยสิเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์เนาะทางพุ่นก็สิเป็นพริกกับบวบ โอ้ยเตเว่นก็ใหญ่กาหน้าบานมาแล้วเนาะ นี่แหละพืชพันธุ์ธัญญาหารพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปตามประสาคนบ้านๆเนาะ เฮ็ดเองกินเอง น่ะต้นหอมเนาะอู้ งามงามงามข่อยว่าแต่เพิ่นสิบ่เกิดเนาะเพิ่นก็เกิดอยู่เนาะเพราะว่าหัวเพิ่นอ่อนแห้งเนาะเอาตอนสั่งพันธุ์มาเนาะ งามอีหลีพี่น้องเนาะกำลังขึ้นเขียวขจีเลย งาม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  พืชพันธุ์ธัญญาหาร อันนี้คือฝั่งฝั่งสระเนาะอีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางพูดเนาะเป็นฟาร์มเห็ดข่อยเนาะข่อยบ่ทันได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นฝั่งนี้เนาะถั่วฝักยาวหมดเลยตาสะอ่อนตาอ่อนซ้อนเนาะอุ่นตูนอินตีนอยู่พี่น้อง <laughs>